สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องพีคมาพาทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาเยี่ยมชม สวนเกษตรผสมผสาน มีคลองไส้ไก่นำนะคะ คลองไส้ไก่แม่น้องพีค เดี๋ยวจะให้เบิ่งปลาด้วยค่ะทุกคนเด้อ คลองไส้ไก่เฮาอุดมสมบูรณ์ นี่มีปลา บ่อดกินค่ะ ว่าแต่ขยันทำเกษตร ก็จะมีต้นผักตบไว้เพื่อบ่ให้มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ให้ปลาได้อยู่เพื่อทุกคน คลองนี่จะเลี้ยงเป็นปลาหมอนะคะ หรือปลาเข็งบ้าน ตามภาษาพื้นบ้านนะคะ นี่เป็นตัวกำลังใหญ่ค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศให้ทุกคนเนี่ยมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะ มีฝรั่งกิมจู มีข่าเป็นกอเลยค่ะ เพิ่นจะปลูกระหว่างสระเนาะค่ะ ระหว่างคลองไส้ไก่ โอ้ พี่ค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะทุกคน แม่น้องพีคพร้อม แม่น้องพีคก็สิทำเกษตรแบบนี้เนาะค่ะ มื้อนี้มาเยี่ยมชม เก็บบรรยากาศสวนเหล่าซื่อฝากทุกคนเนาะค่ะเนาะ เก็บบรรยากาศตอนเย็นเนาะค่ะ ฝรั่งเพิ่นก็เป็นหน่วยตลอดเลยค่ะ เห็นบ่ทุกคน เป็นลูกตลอดเลยค่ะ นี่ใหญ่แล้วก็มี กำลังเกิดก็มี เป็นหน่วยน้อยๆขึ้นก็มีค่ะทุกคน โดยที่เพิ่นเป็นเกษตรอินทรีย์นำเด้อค่ะ เพิ่นก็สิมี นี่ค่ะ ต้นเรียงยาวระหว่างคลองไส้ไก่ไปเลยค่ะทุกคน แม่น้องพีคมักแบบนี้เลยค่ะ ได้ขออนุญาตสวนเพิ่นมาคนเดียวค่ะมื้อนี้ เจ้าของสวนว่าเข้าไปเลยค่ะ เพิ่นถ่ายทำได้เลยนะครับ แม่น้องพีคก็ได้มาเก็บบรรยากาศก่อนพลบค่ำให้ทุกคนได้เห็นเนาะค่ะ เบิ่งข่าเพิ่นพันธุ์อีหยังพี่น้อง ยื่นมือท่วมหัวแม่น้องพีคเด้ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้องพีคจะถ่ายคลิปไปฝากอีกหลายๆภาพนะคะ ปลามีแต่ตัวกำลังใหญ่ค่ะ บ่อึดกินค่ะ ขยันเกษตรอีสานบ่อึดกิน ถ้าเฮาขยันปลูกเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนี้นะคะ